ประมุขเข้ามารักในหลวงกลับมาอีกแล้วในส่วนของการสอนควงปากกานะครับผมก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าผมเองก็ยังไม่ใช่ในส่วนของเซียนควงปากกาสักเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า พ่อแม่พี่น้องได้เรียกร้องกันมาว่ามาสอนอีเถอะเข้าใจง่ายดีนะครับผมก็ขออนุญาตก็สอนก็ในท่าที่รู้สึกว่าตัวเองพอทำได้แล้วแล้วกันนะครับผมก็เมื่อคลิปที่แล้วผมได้สอนในส่วนของท่า thumb around คือท่านี้นี่นะครับขออนุญาตนะกล้องผมอาจจะสั่นไปสั่นมานิดนึงนะเพราะว่าผมใช้ในส่วนของโทรศัพท์ถ่ายนะฮะก็อาจจะไม่เหมือนคลิปปกติทั่วไปนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วคือสอนท่า thumb around ก็คือในส่วนของการไปอย่างนี้แต่ว่าจริงๆเดิมแล้วผมคลิปเนี้ยที่ตั้งใจจะสอนเนี่ยครับก็คือในส่วนของท่า thumb around reverse นะครับผมคือการทำอย่างนี้อุ้ยร่วงนะครับผมขออนุญาตนะฮะทำอย่างนี้ปุ๊บเนี้ยครับผมแต่ว่าคราวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีอีกท่าหนึ่งซึ่งถ้าเกิด เพื่อนๆพี่น้องทำเป็นปั๊บผมว่ามันจะเป็นท่าที่สามารถใช้ได้อีกกับอีกหลายๆท่าเลยทีคือในส่วนของท่าชาร์จคือท่านี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะฮะคืออย่างนี้ เห็นไหมฮะก็สามารถทำได้ทุกนิ้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราคล่องๆแล้วนะครับผมก็ไล่นิ้วไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับซึ่งท่าชาร์จเนี่ยฮะถ้าเกิดดูดีๆปั๊บเนี่ยมันจะคล้ายๆละไม้กับการควงไม้กลองก็จริงๆมันก็เทคนิคเดียวกันนั่นแหละครับผมแต่ว่าการควงไม้กลองถ้าเกิดสมมติเราจะถนัดก็ส่วนใหญ่ถนัดในส่วนของนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วนางแทนแต่ว่าในส่วนท่าชาร์จในรูปแบบของการควงปากกาคือต้องควงไล่ให้ได้ในส่วนของทั้ง5นิ้วเลยนะครับก็คือในส่วนนิ้วนางนิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปในส่วนของนิ้วนางนิ้วกลางนะครับแล้วก็ไปในส่วนของนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางลักษณะนั้นนะครับผมทำไมต้องสอนท่านี้ก่อนท่าอื่นด้วยเพราะว่าการเป็นท่านี้คือมันส่วนของการบริหารนิ้ว เหมือนกันนะครับเหมือนการวอร์มนิ้วก่อนที่จะเล่นท่าควงปากกาท่าอื่นให้นิ้วมันคลายล็อกก่อนบางคนอาจจะไม่ค่อยบริหารนิ้วเท่าไหร่นักนะครับไอการที่มีความคิดที่ว่ามึงควรจะวิดพื้นด้วยนิ้วทั้ง5นะครับคือเราอันดับแรกคือกูไม่ใช่บากินะฮะไอ้เหี้ยนิ้วไม่มีกล้ามส้นตีนทำได้ขนาดนั้นก็มันต้องมาเริ่มควงปากกาเลยฮะมึงไปยกน้ำหนักดีกว่าโดยใช้นิ้วเนี่ยฮะโอเคเข้าเรื่องท่าชาร์จเนี่ยเป็นท่าที่หลายๆคนไม่ค่อยอยากสอนนะเพราะว่าอธิบายเป็นคำพูดยากนะครับผมขออนุญาตใช้เทคนิคในการเริ่ม การควงไม้กลองหรือควงปากกาเนี่ยฮะก็ผมว่ามันคล้ายๆกันนะครับอันดับแรกก็คือสำหรับคนที่อาจจะไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการควงไม้กลองมาก่อนอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ไปเป็นวงกลมวะทำไมไม่เป็นเลข8วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันมีสาเหตุง่ายๆครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้จังหวะการหมุนของปากกาเมื่อเรารู้จังหวะการหมุนของปากกาปั๊บเราจะทำเป็นวงกลมได้เองคือต่อให้ผมทำช้าก็แล้วแต่อย่างเงี้ยฮะไม่มีทางทำได้นะครับเนี่ยฮะ เนี่ยว่ามันจะหมุนได้ยังไงวะอย่างเงี้ยถ้าเริ่มต้นปั๊บเนี่ยอันดับแรกให้จับในส่วนของกึ่งกลางของปากกาโดยเราใช้2นิ้วเหมือนเดิมคือนิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ยครับจับมับตรงกึ่งกลางปากกาอย่างนี้นะครับโดยใช้2นิ้วแรกก่อนก็คือนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วชี้เพราะว่าเป็นนิ้วที่มีกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็คุก control ง่ายนะครับผมจากนั้นปั๊บก็ให้ทำนิ้วมือตรงๆหลายคนทำงออย่างนี้จะไม่ค่อยไปนะครับช่วงแรกฉะนั้นเชื่อผมมาให้แบมือตรงๆอย่างนี้เด่ๆอย่างนี้เลยจากนั้นปั๊บก็พยายามเคลื่อน คือเอาเคลื่อนไหวมือให้มันเป็นวงกลมให้มันรู้สึกว่าเป็นวงกลมจากนั้นปั๊บก็ลองพยายามทำมือตามมันนะครับให้รู้สึกมันเป็นวงกลมแล้วเว้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจากนั้นปั๊บก็พยายามจับจังหวะมันนะครับผมช่วงแรกอาจต้องใช้2มือคือใช้มือนึงอ่ะควงตรงเนี้ยไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับควงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่างนี้เลยอีกมือนึงนะฮะเบอร์ผมถ่ายโทรศัพท์มือเดียวขออภัยด้วยนะฮะพอทำได้แล้วปั๊บเราก็จับจังหวะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเริ่มได้จังหวะปั๊บเงี้ยฮะกว่าจะคล่องก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมผมบอกเทคนิคให้อีกอย่างหนึ่งก็คือการควงท่าชาร์จเนี่ยครับมันมีการพักด้วยนะอันนี้คือเทคนิคของผมเองนะครับอันดับแรกเมื่อเราจับกึ่งกลางหรืออาจจะจับแหลมมาหน่อยนึงเลยมานิดนึงนะครับเพื่อให้มีการพักตรงนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้นะครับเมื่อเราควงได้เริ่มได้แล้วนะฮะให้ควงปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้ววางควงรอบที่1วางควงรอบที่1วางอย่างนี้นะครับควงรอบที่1วางควงรอบ2ได้2รอบวางอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จัดท่าควงได้3รอบวางอะไรเดี๋ยวฮะรอบ1วาง2รอบวาง3รอบ วางอย่างเงี้ยครับมันจะเริ่มได้1รอบวางก่อน นะ1รอบวางก่อน2รอบวางก่อน3รอบเนี่ยฮะวางก่อนจากนั้นปั๊บพอได้3รอบเป็นต้นไปปั๊บเราก็จะเริ่มรู้จังหวะแล้วว่าอ๋อการควงต่อเนื่องก็ไม่ยากอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะไม่ยากจากนั้นปั๊บเมื่อเราได้ในส่วนของ2นิ้วนี้ปั๊บเราคล่องเราค่อยเปลี่ยนเป็นในส่วนของนิ้วนางกับนิ้วกลางนะครับต่อเนื่องกันมาเนี่ยก็เทคนิคเดียวกันนะฮะอาจจะวางเหมือนอย่างท่าแรก1รอบวาง2รอบวาง3รอบก็วางอย่างนี้ในส่วนของกรณีนิ้วนางกับนิ้วก้อยซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะครับผมก็พยายามทำกันดูแต่ไอ้2นิ้วนี่วางไม่ได้แล้วครับเพราะผมคนนิ้วสั้นนะครับอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะเมื่อทำคล่องๆปั๊บเราจะสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนนิ้วได้นี่ฮะเปลี่ยนกลับก็ได้อย่างเงี้ยฮะจึ๊บอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยจึ๊บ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 หมุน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 อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เปลี่ยนจึ๊บหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนจึ๊บอย่างเงี้ยฮะเราจะเริ่มไล่จากนิ้ว นี้ไปปั๊บเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนเนี่ยครับก็คือเราจะหมุนเป็นวงกลมคล้ายๆ infinity อย่างนี้ใช่ไหมฮะหมุนปั๊บเปลี่ยนปุ๊บเห็นไหมครับ ซึ่งไอ้ท่านี้เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนนะฮะเป็นที่เรียกว่าท่า sonic หมุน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 เปลี่ยนปุ๊บอย่างเงี้ยครับหมุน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 จากนั้นเปลี่ยนกลับก็ได้ปุ๊บอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หมุนลักษณะนั้นท่านี้ก็จะมีส่วนของการบริหารการวอร์มนิ้วนะครับผมก็ทำได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ค่อยร่วงด้วยสำหรับท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มในการควงปากกากับท่าชาร์จท่านี้นะครับผมก็ขอจบการสอนควงปากกาสั้นๆเอาไว้นะครับก็ลองพยายามฝึกกันดูนะครับเคล็ดลับอย่างที่บอกนะครับอันดับแรกคือให้เราเอามือเนี่ยค่อยๆหมุนให้เป็นวงกลมก่อนแล้วค่อยจับปากกา ผมบอกอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่เริ่มเป็นแล้วจะพยายามจับทางให้ได้นะฮะก็เวลาควงโดยที่ความรู้สึกของผมเองนะครับผมจะใช้ในส่วนเหมือนว่าใช้ออกแรงนิ้วด้านฝั่งขวาในการทำให้มันหมุน นะฮะฝั่งขวาก็คือในกรณีที่เป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางผมใช้นิ้วชี้ในการ control แล้วก็หมุนอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วผมไม่ได้หมุนแค่นิ้วผมหมุนทั้งมือเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะให้มันไปได้ลักษณะนั้นเห็นไหมฮะ อย่างนั้น แล้วตรงนี้ก็คือก็จะใช้นิ้วกลางในการหมุน แล้วใช้นิ้วนางเป็นแกนเห็นไหมฮะฝั่งขวาในการหมุนเนี่ยครับผมในนี้ก็เหมือนกันผมใช้นิ้วนาง เป็นการหมุนนิ้วก้อยเป็นแกนในการหมุนอย่างนั้นนะครับโอเคครับผมในส่วนของท่าชาร์จก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สงสัยติดใจตรงไหนก็สอบถามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมถ้าถูกใจก็กดแชร์ไม่ใช่และถุยนะครับผมในส่วนผมตรงนี้ก็เรียบร้อยในส่วนของท่าชาร์จนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามชมในส่วนของการควงปากกาของประมุขมารรักในหลวงนะครับถ้าต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับผมขอบคุณครับ